สวัสดีครับ ตลาดไก่โต้งไม่ใช่ <laughs> ตลาดไก่คู่ ตลาดไก่คู่อยู่คลอง 14มีร้านบอนไซมาขายแล้วนี่ บอนไซหลังบ้าน เออ อยู่ตรงทางเข้าพอดี สนใจก็มาดูเลือกดูได้ ลองดูที่มีอะไรมั่ง โอ้เกาะหินเยอะเลย เป็นไม้เกาะหิน มีหลายอย่างมีหลายอย่าง นี่ สวยๆมะขามก็มี สวยมากเลยต้นมะขามต้นเนี้ยอยู่ทางเข้าพอดีเลยทางเข้าตลาดไก่คู่นะ อันนี้เทียนทะเลต้นใหญ่ สวยมากกันเนี่ย นู่นก็ต้นมะขาม มะขามขายไปแล้ว โอ้สวยมากอันเนี่ย มะขามเท่าไหร่ครับ
มะขาม
สวยมากเลย
17,000ครับต้นนี้
ฮะ
17,000ครับ
17,000แล้วเทียนทะเลล่ะ
แต่ต้นนี้ ป้า
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว35,000
ต้นนี้ อายุ20กว่า30 ปี
ไม่ต่ำกว่า30 ปี
ครับไม่ต่ำกว่า30 ปี ต้นนี้ก็จะสดแล้วก็จะมี
แบบแต่งแล้วเนาะ โอ้ทรงสวยนะ35,000นุ่น
นั้น17,000
17,000อันนู้นขายแล้ว
นั้นขายแล้ว คือต้นมันเราจะขายถูกเพราะว่าแล้วเราจะทำเองแล้วก็กลับไปตรวจเราเอง
อันนั้นอัน
มันก็เลยขายราคาส่ง
ขายไปแล้วเหรอ
ขายไปแล้วต้นมะขามต้นนั้น
เท่าไหร่อ่ะ
ต้นนั้นขายไป30,000 กว่า
30,000โอ้แพงกว่าต้นนี้เหรอ
ครับ แพงเอาเพราะต้นนั้นอายุ ตั้งแต่
แต่แบบเขาสมบูรณ์เนาะ
คนทำอายุ30จน
<laughs>
ตอนนี้คนทำอายุเกือบ80แล้วครับ
อ๋อโห50 ปีแล้วเนี่ย
ครับเพราะว่าต้องรอกว่าคนนั้นจะใหญ่แล้วก็ต้องค่อยๆงอกกิ่งมาทีนี้ครับ
โอ้
แล้วก็ต้อง
โหแบบธรรมชาติเลยเนาะ
จัดทรง ครับ
โอ้ไม่น่าเชื่ออายุ50 ปีต้นนี้ ขายไปแล้ว ขายไปแล้วเท่าไหร่นะ
30,000 กว่า
30,000 กว่า
โตดี แล้วเรามีทำเองด้วย
เออเขามีขายส่งด้วยนะ เนี่ยผมมีเทียนทะเลอยู่สองต้นแต่ต้นเล็กๆกันนะ ต้นมะขามลักษณะคล้ายๆกันผมมีต้นหนึ่ง แบบนู้นนะที่ขายไป30,000นะ แบบทรงนี้เลยเขา ขุดมาตั้งแต่เล็กๆอ่ะเขาเลี้ยงอ่ะ
แต่ต้นนี้ แต่ต้นนี้ ไม่ได้ขายครับต้นนี้เราเอามาตั้งโชว์เฉยๆ
เออ
เอาไว้เฉย
ดีโชว์ดีโชว์ แต่ว่า
พอดีต้นนี้ก็
ถ้าเกิดลูกค้าสั่งก็หาให้ได้
ประมาณ เพราะ
เนาะ
ต้นนี้ก็อายุก็เกือบเท่าต้นมะขามแล้วครับ
อันนี้ เหลือ 40-50 ปี
จบ จบไปแล้วครับก็อย่างเงี้ยเลยอะ
โหก็ดู <laughs> โอ้โห มันน่าจะใช่อยู่แล้วว่าโอ้โหกว่าจะลากจะคุมได้ขนาดนี้ นะยินดีที่มาขายตลาดไก่คู่เนี่ยเพราะเริ่มเจริญผมมาถ่าย อยู่หลายครั้ง เนี่ยเขามีไม้หลายอย่างเลยนะ สนใจแวะมาผ่านมาตลาดไก่คู่ แวะชม หรือโทรศัพท์ถามเจ้าของร้านก่อนก็ได้
หรือไม่ถ้าสนใจก็มีเพจครับเพจเรา
เออเดี๋ยวเขามี Facebook มี
บอนไซหลังบ้านครับ
เนี่ยชื่อร้านคือบอนไซแล้วตรงๆเลย
แล้วก็อันนี้เป็นเพจบอนไซหลังบ้านครับ
บอนไซหลังบ้านนะเบอร์นี้นะ
คือร้านเราจะไลฟ์ขาย อาทิตย์หนึ่งไลฟ์ขาย2 ครั้งครับ
อาทิตย์หนึ่งเขาบอกอาทิตย์หนึ่งไล่ขาย2 วัน เออ เบอร์โทรศัพท์ 0955506404อ่ะยังไงเดี๋ยวผมไปลงโฆษณาให้
ครับขอบคุณครับ
<laughs> ครับขอบคุณครับ